ครูบุญสวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะเป็นคลิปแรนดอมครูบุญมาในหัวข้อใครอยากเป็นสามีภรรยาแห่งชาติของคุณนะคะแรนดอมนี้ครูบุญตั้งใจทำเป็นแบบ บันเทิงนะคะให้ความ สนุกสนานนะคะก็จะไม่ซีเรียสอะไรมากมายนะคะไม่มีการสอนใดๆนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็อ่านไพ่แบบสนุกสนุกบันเทิงใจนะคะ ก่อนไปฟังครูบุญขายแป้งนะคะแป้งแบรนด์ครูบุญชามิ่งแป้งนางพญามหาเฮงนะคะแป้งตลับนี้ แตกต่างจากแป้งยี่ห้ออื่นอย่างไรนะคะทำมาจากว่านสมุนไพรไทยแท้ว่านมงคลนางพญามหาเศรษฐีคุณสมบัติของว่านชนิดนี้นะคะความเชื่อโบราณนะคะจะเป็นว่านที่เป็นเมตตามหานิยมนะคะกวักเงินกวักทองเรียกทรัพย์เรียกโชคเสริมเสน่ห์เรียกคนมารักเรียกคนมาเมตตาค่ะช่วยคุมมันยาวนาน8ชั่วโมงนะคะร้อนๆแบบนี้กันเหงื่อกันแดดกันฝุ่นกันน้ำนะคะและกันแดด SPF 30 PA บวกบวกบวกใช้แทนรองพื้นได้เลยใช้แทนกันแดดได้เลยตลับเดียวเอาอยู่เลยนะคะหน้าเนียนกริบปกปิดสิวฝ้ากระรอยจุดด่างดำรอยสิวนะคะผิวไม่เนียนนะคะใช้ตลับนี้หน้าดูผ่องเนียนนะคะและ ไม่โบะด้วยนะคะไม่หนาไม่เยิ้มนะคะไม่ทำให้อุดตันผิวเป็นสิวผิวแพ้ง่ายใช้ได้หมดนะคะเพราะเป็นสมุนไพรทั้งหมดเลย3ชนิดไม่ก่อเกิดอาการระคายเคืองไม่ทำให้แพ้ไม่ทำให้เป็นสิวนะคะและเทคโนโลยีก็จากญี่ปุ่นลูกค้ายืนยันการันตีคุณภาพเทียบเท่าเคาน์เตอร์แบรนด์นะคะตอนนี้มีเบอร์01เท่านั้นนะคะเป็นสำหรับคนผิวขาวขาวอมชมพูหรือผิวขาวเหลืองนะคะต้องการปรับผิวให้ดูสว่าง bright มีออร่าจะยิ่งเหมาะมากๆโปรตอนนี้นะคะ690นะคะครูบุญแถมการจัดส่งให้ฟรีไม่ต้องเสียค่าจัดส่งซึ่งจริงๆราคานี้เป็นราคาแป้งนะคะไม่ใช่ราคารวมค่าจัดส่งแต่ครูบุญรับผิดชอบค่าจัดส่งให้ฟรีนะคะท่านใดสนใจติดต่อมาได้นะคะนี่คือเนื้อแป้งเดี๋ยวครูบุญทาให้ดูนะคะ เนื้อแป้งเนาะจริงๆมันจะออกสีนวลๆนะคะสีแบบชมพูนวลๆนะคะ เนื้อมันจะแบบละเอียดนะคะจับดูก็จะรู้เลยนะคะว่าจะแตกต่างจากแป้งยี่ห้ออื่นอย่างไรนะคะเนื้อมันจะละเอียดเนื้อมันจะเนียนนะคะ นี่นะคะ จริงๆผิวจริงๆอะค่ะ จะดูสว่างกว่านี้นะคะ แต่ว่า กล้องครูบุญมันเป็นกล้อง iPhone นะคะ มันก็อาจจะทำให้ drop กว่า ของจริงนิดนึงนะคะ นี่นะคะ กันน้ำด้วยนะคะ กันน้ำไหม กันน้ำจริงไหมเนี่ย เอากาแฟนะคะ เอากาแฟมาป้ายให้ดูนะคะ นี่นะคะ กันน้ำจริงไหม นี่นะคะ ยังอยู่นะคะ เห็นไหม เอาน้ำมาแตะๆ ยังอยู่นะคะ กันน้ำค่ะ สงกรานต์นี้นะคะ จัดไปเลยนะคะ ใครหาแป้งใช้มานานแล้วนะคะ ไม่เจอแป้งที่ตอบโจทย์นะคะ ต้องลองเปิดใจให้ชาร์มิงแล้วคุณจะไม่ผิดหวังนะคะ ครูบุญจะเน้นคุณภาพมาก่อนนะคะ ส่วนเรื่องความมูเนี่ยมันจะเป็นตัวเสริมนะคะ ถ้าเราทาแป้งแล้ว ทำให้เราดูสวยใส เราก็จะมีความมั่นใจจากภายในนะคะ เมื่อเรามีความมั่นใจจากภายใน เราก็จะมีพลังใจในการดึงดูดสิ่งดีๆนะคะ โดยที่แทบจะไม่ต้องใช้มนต์คาถาใดๆนะคะ เคยมีคนถามว่าแป้งครูบุญมีคาถาไหม ครูบุญบอกเลยว่าครูบุญเนี่ยเป็นสายขาวนะคะ ไม่ยุ่งเกี่ยวกับมนต์ดำอะไรทั้งสิ้น ไม่มีไสยศาสตร์ ดังนั้นไม่มีคาถานะคะ ถ้าจะคาถาจริงๆก็คาถาแบบ พุทธคุณไปเลยนะคะ คาถาพุทธคุณนะคะ มาค่ะ แรนดอมนี้ ใครอยากจะเข้ามาเป็นสามีภรรยาแห่งชาติ ขอเช็คพลังงาน ขอเช็คพลังงานหลักก่อนนะคะ ขอเช็คพลังงานหลักก่อน ขอเช็คพลังงานหลักนะคะ พลังงานหลักแรนดอมนี้ค่ะ ว้าว ใบแรกขึ้นมาก็10เหรียญเลยเหรอคะ พลังงานหลักคุณเป็นคนที่จิตใจหนักแน่นมั่นคงมากๆนะคะ บางคนเนี่ยจะเป็นคนที่มีความสุขกับชีวิตครอบครัวดีอยู่แล้วนะคะ บางคนมีสามีมีภรรยามีลูกมีครอบครัวที่น่ารักอบอุ่นดีอยู่แล้วนะคะ แรนดอมนี้บางท่าน บางคนนะคะ เป็นคนรักสงบรักสันโดษ เป็นคนโสดนั่นเอง ชอบอยู่คนเดียวนะคะ ใช้ชีวิตส่วนใหญ่ในการ อยู่คนเดียวมากกว่านะคะ บางคนก็เก็บเนื้อเก็บตัวปฏิบัติธรรม ถือศีล เป็นผู้ทรงศีล เป็นนักปฏิบัติธรรมเลย Hermit นี้และเป็นคนโสดนะคะ โสดมานานมากนะคะ ไม่ต่ำกว่าปี บางคนก็คือคนโสดที่เคยใช้ชีวิตครอบครัว เคยแต่งงาน เคยมีสามี เคยมีภรรยา เคยมีลูกนั่นเองนะคะ ราศีมังกรพฤษภการราศีกันนะคะ ที่เด่นมากๆ พลังงาน The Magician เป็นสายมูนะคะ สายมูตัวจริง สายมูตัวยงเลยนะคะ เป็นสายที่ชอบพึ่งพาบนบานศาลกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์เคารพศรัทธาบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เป็นสายมูที่ที่ไหนว่าดีที่ไหนว่าขลังนะคะ ก็ไปมูทุกที่เลยนะคะ <laughs> บางคนก็ ราชินีไม้นะคะ เป็นคนสวยโสดแซ่บนะคะ ถ้าเป็นพลังงานเพศหญิงเนี่ย เป็นคนที่ค่อนข้างมีไฟ มี passion มีแรงดึงดูดสูง มีเสน่ห์มหาศาลมากๆนะคะ พลังงานเพศหญิง ถ้าเป็นพลังงานเพศชายจะเป็นคนที่รักอิสระนะคะ The Fool นี้ตัวตนคุณ เป็นคนไม่ชอบผูกมัด เป็นคนไม่ชอบผูกพันกับใคร เป็นคนที่ รักอิสระนะคะ ว่าง่ายๆเลย The Fool นี้เป็นคนโสดที่โสดไม่พอ โสดรักอิสระนะคะ บางคนก็โสดห่วงเนื้อห่วงตัว เป็นคนโสดที่ไม่ได้อยากจะให้ใครมาจีบหรือไม่ได้ไปจีบใครเลยนะคะ บางคนก็เป็นคนโสดที่โฟกัสมุ่งมั่นที่การทำงานการหาเงิน การรับผิดชอบชีวิตตัวเองหรือลูกน้องบริวารนะคะ เป็นผู้นำนะคะ แรนดอมนี้ The Magician บางคนก็เป็นคนที่พูดจาเก่งนะคะ พูดจาดีมีวาทศิลป์นะคะ เป็นคนที่คำพูดคำจาเหมือนสาริกาลิ้นทองนะคะ <laughs> พูดอะไรก็แบบเป็นเงินเป็นทองนะคะ The Magician นี้นะคะสำหรับบางคนอาจจะทำงานอะไรเกี่ยวกับ นักขายนักพูดนักสื่อสารหรือพ่อหมอแม่หมอเช่นครูบุญนะคะ ใครคะที่อยากจะเข้ามาเป็นสามีภรรยาแห่งชาติ ใครที่อยากจะเข้ามาเป็นสามีและ ภรรยาแห่งชาติค่ะ ใครคะอยากเข้ามาเป็นสามีและภรรยาแห่งชาติ ว้าว Temperance นะคะ และ10ถ้วยค่ะ เขาอยากจะเข้ามาเป็นสามีและภรรยาแห่งชาติจริงๆนะคะ อยากจะมาสร้างครอบครัว อยากจะมาเป็นคุณพ่อคุณแม่ของลูกคุณนะคะ อยากจะมีลูกกับคุณนะคะ คนคนนี้ Temperance เนี่ยเป็นคนที่อาจจะเคยอยู่ในชีวิตคุณอยู่แล้ว หรืออยู่ในชีวิตคุณอยู่แล้วนะคะ และบางคนอาจจะเป็นคนที่เคยกลับไปกลับมานะคะ ในความรักความสัมพันธ์ ตัวตนคนคนนี้นะคะ เป็นพลังงานชาวธาตุน้ำที่เด่นนะคะ มีนกรกฎพฤศจิก ราศีธนูนะคะ เป็นคนที่สุขภาพจิตดี สุขภาพใจดี ว้าว The Sun นะคะ เป็นคนที่พลังงานดีมาก เป็นคนที่ดูสดใสร่าเริง alert hyper ไม่ค่อยชอบอยู่นิ่งเท่าไหร่ ชอบหานู่นหานี่ทำ ชอบเดินทาง ชอบท่องเที่ยวนะคะ คนคนนี้และคุณกับเขาอาจจะเจอกันผ่านสวนสาธารณะ ผ่านที่ท่องเที่ยวที่ค่อนข้างเป็นแหล่งธรรมชาติ ที่มีดอกไม้ที่สวยงามมากๆ หรือเจอกันในสถานที่ที่เป็นแสงสว่าง เช่น วัดวาอาราม หรือสถานที่ที่ต้องทำบุญทำทานนะคะ คนคนนี้ โดดเด่นชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู คนวันอาทิตย์นะคะ คนคนนี้ภายนอกเนี่ยจะดูหน้าเด็กมากๆ ไม่ว่าเขาจะอายุเท่าไหร่ และเขาจะมีพลังงานของความเป็นเด็กสูงมากนะคะ คนคนนี้ เขาอาจจะอยู่ในชีวิตคุณแล้วนะคะ คนคนนี้อาจจะเป็นเพื่อนคุณด้วย ทั้งเดอะซันทั้งสองถ้วย คนที่อยากเป็นสามีภรรยาแห่งชาติคุณก็คือเนื้อคู่คู่แท้คุณนั่นเอง บางพลังงานเนี่ยจะเป็นคู่แท้ทางจิตวิญญาณ คู่แท้ twin flame นะคะ เป็นคนที่คุณรักและเขาก็รักคุณ เป็นคนที่คุณอยากให้เขาเป็นสามีและภรรยาแห่งชาตินั่นเองนะคะ คนคนนี้ สองไม้เนี่ยครูบุญบอกแล้วว่า ตามคอนเทนต์เลยนะคะ <laughs> ฟินนะคะ คลิปนี้สองไม้เป็นคนที่เขาเห็นคุณเป็นโลกทั้งใบนะคะ และคุณก็เห็นเขาเป็นโลกทั้งใบด้วย คนคนนี้อาจจะอยู่ไกลกับคุณหน่อยนะคะ ข้ามน้ำข้ามทะเลไปเลย หรืออาจจะเคยรู้จักกันผ่านสื่อโซเชียลออนไลน์ทำงานอะไรที่เกี่ยวข้องกับออนไลน์ หรือเกี่ยวข้องกับต่างประเทศนะคะ คนคนนี้ ราชินีเหรียญ คนธาตุดิน มังกรพฤษภกัน เป็นผู้หญิงที่เลอค่ามากๆ มีคุณค่ามากๆ เห็นคุณค่าในตัวเองมากๆนะคะ เป็นคนที่จิตใจดี มีเมตตานะคะ ใจดีอบอ้อมอารี แต่ค่อนข้างหนักแน่นและมั่นคง ไม่ใช่คนอ่อนไหวง่าย ไม่ใช่คนเซนซิทีฟ ไม่ใช่ใครๆก็จะสามารถทำให้ใครคนนี้อ่อนไหวหรือหวั่นไหวได้ โดยเฉพาะในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ ถ้าได้รักใครแล้วก็ค่อนข้างหนักแน่นและมั่นคงมากๆ คนคนนี้ ถ้าเป็นพลังงานเพศหญิงเนี่ยจะเด่นว่าเป็นคนที่บุคลิกภายนอกดูสวยดูแซ่บมากๆนะคะ ดูเป็นผู้หญิงที่มีความมั่นใจในตัวเองสูงนะคะ พลังงานเพศชาย The Emperor คนคนนี้เป็นระดับนะคะ ผู้นำเจ้าของธุรกิจ เจ้าของกิจการนะคะ เป็นคนที่มีอำนาจพอสมควร มีลูกน้อง มีบริวาร เด่นจะเป็นชาวต่างชาตินะคะ คนคนนี้ และพลังงานชาวราศีเมษนะคะ คนคนนี้ค่ะ ที่เขาอยากจะมาเป็นสามีแห่งชาติคุณจริงๆ เพราะ The Emperor คือพลังงานของคนที่อยากจะดูแลปกป้องผู้หญิงนะคะ เป็นคนที่เป็นคนใจถึงพึ่งได้นะคะ คนคนนี้ เขาแอบมองแอบส่องคุณด้วยนะคะ คนคนนี้ ครูบุญมองว่าไม่ใช่คนใหม่ๆค่ะ เขา เคยเห็นเคยรู้จักคุณมาบ้างแล้วนะคะ แล้วก็แอบส่องแอบมองคุณอยู่ คนนี้สองเหรียญเนี่ย เคยอยู่ในชีวิตคุณแล้วนะคะ เคยกลับไปกลับมาด้วย <laughs> พลังงานสองเหรียญ อาจจะเคยเข้าๆออกๆนะคะ คนคนนี้ หรือคุณเก็บเขาไว้อยู่ในชีวิตแล้วตอนนี้แต่เก็บเขาไว้ในสถานะอื่นนะคะ ไม่ใช่สถานะสามีหรือภรรยาแห่งชาติ เป็นคนที่เข้ามาในชีวิตคุณแล้ว หยิบยื่นความรู้สึกดีๆให้กับคุณ แต่คุณยังไม่อยากรับโอกาสนี้นะคะ ว้าว แรนดอมนี้เป็นคู่แท้ทางจิตวิญญาณจริงๆนะคะ ไพ่ Lovers ออกมามีด้ายแดงผูกไว้ คุณกับเขาตัดกันยากนะคะ เพราะว่าด้ายแดงเนี่ยมันผูกมัดพวกคุณไว้นะคะ เป็นรักแท้เป็นเนื้อคู่เป็นคู่แท้เป็นความรักแบบ มี passion ต่อกันสูงนะคะ มีแรงดึงดูดต่อกันสูงมากๆ คนคนนี้ ราศีมิถุน Judgment เนี่ยเป็นโชคชะตาฟ้าลิขิตนะคะ คุณกับเขาทำบุญทำกรรมร่วมกันมาจนกลายเป็นด้ายแดงที่ผูกมัดกันไว้ คนคนนี้จะต้องผ่านการตื่นรู้แล้วในเรื่องของเส้นทางจิตวิญญาณ แล้วจึงจะได้มาลงเอยกับคุณนะคะ สามีและภรรยาแห่งชาติคุณ ว้าว The Star สวยหล่อ ดูดีมีเสน่ห์มีออร่ามากๆ บุคลิกดีตั้งแต่หัวจดเท้านะคะ ถ้าเป็นผู้หญิง ดูดีหุ่นเอวทรวดทรงองค์เอวดีหมดนะคะ อาจจะเป็นคนเด่นคนดังของสังคมของโซเชียล มี FC มีผู้ติดตามนะคะ คนคนนี้ไม่ว่าเขาจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย อาจจะเป็นดารานักร้องนักแสดงได้ค่ะ คนคนนี้นะคะ เขาจะเข้ามาเป็นทั้งแสงพระอาทิตย์นะคะ มอบแสงสว่าง มอบความอบอุ่นนะคะ เยียวยาใจให้กับคุณนะคะ ให้ความเย็นกายสบายใจนะคะ คนคนนี้ไม่ค่อยมีพลังงานดราม่า ไม่มีเลยนะคะ ไม่มีพลังงานดราม่าเลย เจ็ดเหรียญนี้ คนคนนี้เป็นคนที่อดทน ใจเย็นรอคอยได้นะคะ อาจจะอยู่ในชีวิตคุณมาแล้วไม่ต่ำกว่า 7 วัน 7 สัปดาห์ 7 เดือนและ 7 ปีนะคะ ไพ่7เหรียญนี้ เขาอาจจะทำงานอะไรเกี่ยวกับงานเขียนนะคะ เป็นคนที่ ใช้ ความคิดสร้างสรรค์ในการเขียน เช่น งานเขียนเลยตรงๆ หรืองานอะไรเกี่ยวกับการสร้างคอนเทนต์นะคะ ที่ต้องใช้การคิดคอนเทนต์ ต้องใช้การเขียน ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์ในการทำงานนะคะ คนคนนี้ คนคนนี้เขาเป็นใครคะ คนคนนี้เขาเป็นใคร สี่เหรียญเป็นคนอาจจะขี้หึงขี้หวงนิดนึงนะคะ เขาอาจจะขี้หวงคุณ ขี้หึงคุณ ถ้าคุณเป็นเดอะสตาร์นะคะ คุณเป็นคนเด่น คนดัง คนสวยหล่อดูดีเนี่ย แน่นอนค่ะ คนคนนี้เขาจะหึงจะหวงคุณ เขาจะหวงแหน เขาจะยึดมั่นกับคุณหนักมาก เพราะด้วยความที่คุณหน้าตาดีนะคะ คุณเด่นนะคะ ทำให้เขารู้สึกแอบหึงแอบหวงคุณนะคะ คนคนนี้ เขาเป็นใคร สามีภรรยาแห่งชาติ เคยผ่านสงครามรักมาค่ะ 10 ดาบนี้ เคยถูกหักหลัง เคยถูกหลอก เคยถูกทรยศ เคยถูกนอกใจนะคะ คนคนนี้ ถ้าไม่ใช่พลังงานคุณก็เป็นพลังงานเขานะคะ ถ้าไม่ใช่พลังงานเขาก็เป็นพลังงานคุณ 9ถ้วยนี้นะคะ เป็นลักษณะของคนที่มีคนเข้าหาเยอะนะคะ 9ถ้วยอาจจะมีตัวเลือกในความรักความสัมพันธ์เยอะ หรืออาจจะเคยเป็นคนเจ้าชู้นะคะ คนคนนี้อ่านแบบตรงๆเลย 9ถ้วยนี้ ราชินีดาบเป็นคนดุดันไม่เกรงใจใครนะคะ โดยเฉพาะเพศหญิง บุคลิกเพศหญิงเนี่ยภายนอกจะดูดุดันมากๆ ดูมีอำนาจนะคะ ดูเป็นคนไม่กลัวใคร ดูเป็นคนที่ ใครๆจะเกรงใจมากกว่านะคะ ราชินีดาบมีอำนาจในตัวเองหรือทำงานอะไรที่ค่อนข้างมีอำนาจนะคะ เป็นคนพูดตรงโผงผางนะคะ แต่ค่อนข้างจริงใจ เป็นคนที่ปากกับใจตรงกันค่ะ พลังงานราชินีดาบนี้แต่ ค่อนข้างจะจีบยากนิดนึงนะคะ ภรรยาแห่งชาติของคุณ ไม่ใช่ใครก็จะเข้ามาหาง่ายๆนะคะ คนคนนี้พลังงานเพศหญิง แต่ถ้าเป็นผู้ชายเนี่ยเขาจะดูแบบกุ้มกิ่มหน่อยนะคะ ดูเจ้าชู้ดูกุ้มกิ่มหน่อยแหละ 9ถ้วยนี้ออกมานะคะ สามีแห่งชาติและภรรยาแห่งชาติ 3ดาบ เคยมีประเด็นรักสามเศร้า เรา3คนหรือ คุณกับเขาเคยมีประเด็นต่อกันนะคะ 7ไม้ อ๋อไม่ใช่7ไม้ค่ะ 10ไม้ คนคนนี้เป็นคนที่มีภาระความรับผิดชอบเยอะนะคะ แน่นอนว่าเขาน่าจะเป็นเจ้าของธุรกิจ เจ้าของกิจการ มีลูกน้อง มีบริวาร ความรับผิดชอบค่อนข้างสูงนะคะ คนคนนี้ และก็ยังอยากมารับผิดชอบคุณอีกนะคะ ราชาเหรียญ คนมั่งคั่งมั่นคงร่ำรวยในเรื่องของฐานะการงานการเงิน เป็นคู่อุปถัมภ์นะคะ อยากจะเข้ามาอุปถัมภ์คุณนะคะ สามีแห่งชาติคนนี้ เขารวยนะคะ เขาอยากเปย์คุณนะคะ ครูบุญบอกเลย ราชาเหรียญคือคนที่สปอร์ตใจถึงพึ่งได้นะคะ เป็นผู้ชายสายเปย์นะคะ คนคนนี้เป็นคู่อุปถัมภ์กัน คู่ทรัพย์ คู่โชคนะคะ ระหว่างคุณกับเขา สามีและภรรยาแห่งชาติ คู่นี้เป็นคู่ร่ำคู่รวย คู่ที่นำพาความมั่งคั่งร่ำรวยมาสู่ชีวิตของกันและกันนะคะ สุดท้ายนะคะ เด็กถือไม้เนี่ยเป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์ เป็นคนที่มีไอเดีย เขาอาจจะดูเด็กกว่าคุณไม่ว่าเขาจะเป็นหญิงหรือเป็นชาย เขาเป็นคนที่ คิดงานเก่งหรือสร้างสรรค์ไอเดียเก่งนะคะ อาจจะมีไอเดียอะไรที่ไม่ค่อยเหมือนใคร ไม่ค่อยมีใครเหมือน และเป็นคนที่ชีวิต ทุ่มเทที่การทำงาน การหาเงินเพื่อที่เขาเนี่ยจะได้นำเงินนะคะ มาดูแลภรรยาแห่งชาติของเขานั่นเอง แต่ถ้าเขาเป็นผู้หญิงเนี่ยเขาไม่ได้มา เปย์คุณหรอกนะคะ ถ้าเขาเป็นผู้หญิงเขาจะเป็นผู้หญิงที่เห็นคุณค่าในตัวเองมากกว่า ดูแลตัวเองได้นะคะ ในทุกแง่ทุกมุม หาเงินนะคะ ดูแลตัวเองได้นะคะ ผู้หญิงคนนี้แล้วก็เก่งสตรองนะคะ สามีและภรรยาแห่งชาติคุณ ท่านใดเข้ามารับชมแล้วนะคะ รู้สึกดี รู้สึกได้รับอะไรดีๆไปก็อย่าลืมกดถูกใจกดติดตามด้วยนะคะ